สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูปอนอีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูปอนนะคะ จะพาเด็กๆเรียนรู้สมุดขาวของเรา เด็กๆเปิดสมุดขาวหน้าตัวอย่างเหมือนของครูปอนเลยค่ะ เจอหรือยังเอ่ย สมุดขาวของเราวันนี้เราจะทำของวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเจอแล้วจะเหมือนของคุณครูด้านบนเลย เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย เด็กๆคะ เตรียมดินสอกับไม้บรรทัดและยางลบไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ฟังคำสั่งดีๆนะคะ ครูปอนจะให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นภาพไปหาภาพที่เหมือนกันนั่นเองค่ะ อีกรอบนึงนะคะ ให้เด็กๆนะคะ จงโยงภาพไปหาภาพที่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างเลย ครูปอนจะทำให้ดูหนึ่ง หนึ่งข้อก่อนนะคะ เรามาดูรูปที่หนึ่งรูปอะไรเอ่ย รูปคนนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วเราจะโยงคนไปหารูปไหนคะ รูปที่เหมือนกัน เราโยงเส้นไปหาเลยค่ะ ได้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ และต่อมา รูปที่สอง รูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย อมนโทนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กโยงเส้นจับคู่ให้เขาสิคะ ภาพไหนเอ่ยที่เหมือนกัน อ่า ครูปอนทำให้ดูแค่สองข้อพอนะคะ และต่อไปให้เด็กๆลงมือทำของตัวเองได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆเสร็จกันหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆคะ สำหรับวันนี้ครูปอนก็มีกิจกรรมดีๆ การโยงเส้นภาพไปหาภาพที่เหมือนกัน ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูปอนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย